สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับการรายงานข่าวประจำวันนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พบกับผมไพโรจน์ สุนทรโชติครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็กรุงเทพมหานครนะครับก็ยังชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนนะครับเพราะมามีฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วง เช้ามืดที่ผ่านมาบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับยังไงก็ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราก็เปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดหกหก จุดด้วยกันปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า จุดหรือคิดเป็นลบไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับดัชนีก็ได้ rebound ขึ้นมานะครับอยู่ในแดนบวกตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสี่สอง จุดนะครับอ่าปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเก้า จุดหรือบวกไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้หุ้นตัวใหญ่ก็ยังมี ไอ วี แอล นะครับ Tasco การบินไทย นะครับผม พี ที จี บี ดี เอ็ม เอส นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตลาดต่างประเทศนิดนึงนะครับเมื่อคืนนี้นะครับดัชนี ดาวโจนส์นะครับปิดบวกส่วนดัชนี NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับโดยดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสองจุดเก้าห้า จุดเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบจุดห้าสาม จุดนะครับหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปิดที่ สองพันสี่ร้อยสิบห้าจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับเพิ่มขึ้น สิบจุดหกแปด จุดหรือบวกไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดัชนี NASDAQ นะครับปิดที่ หกพันสองร้อยห้าจุดสองหก จุดเพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดสองสาม จุดหรือบวกไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ การที่ตลาดหุ้นดาวโจนส์ปิดบวกนะครับโดยตลาดได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับหลังจากบริษัทเบสบายห้างค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของสหรัฐได้เปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งเกินคาดนอกจากนี้นะครับตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการที่นักทุนขานรับ รายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับประจำเดือนพฤษภาคมที่บ่งชี้ถึงแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอันนี้ก็นอกจากนี้ก็ยังมี ผลบวกมาจากการที่ ที่ประชุมของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือ โอเปก นะครับและประเทศนอก โอเปก มีมติเห็นพ้องสำหรับการขยายเวลาการปรับลดกำลังการผลิตออกไปอีก เก้า เดือน นะครับไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยสิบแปด โดยที่จะไม่มีการปรับลดกำลังการผลิตมากขึ้นนะครับทั้งนี้ โอเปก นะครับและกลุ่มนอก โอเปก จะยังคงผลิตน้ำมันราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรล ต่อวันไปอีก เก้า เดือนอ่าอันนี้ก็เป็นข่าวที่ประชุม โอเปก ที่ออกมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ราคาทองคำนิดนะครับราคาทองคำของสมาคมผู้ค้าทองคำนะครับประกาศครั้งที่หนึ่งนะครับราคา ทองคำแท่งนะครับรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ นะครับขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ ส่วนราคาทองคำรูปพรรณนะครับประกาศรับซื้อที่ราคาบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าสอง บาทราคาขายออกของทองคำรูปพรรณอยู่ที่บาทละ สองหมื่นแปดร้อย ห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ก็ Gold Spot อ้างอิงที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทอ้างอิงค่าเงินบาทที่ สามสิบสี่จุด หนึ่งสี่ บาทต่อดอลลาร์นะครับการประกาศครั้งแรกก็มีการปรับราคาลงไปประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับห้าสิบ บาทซึ่งนักวิเคราะห์ก็ให้ความเห็นว่าราคาทองคำนะครับทางเทคนิคระยะสั้นของราคาทองคำเป็นไซด์เวย์นะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับขณะที่ภาพระยะยาวยังมีความไม่ชัดเจนนะครับยังถูกกดดันจากสภาวะการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดสำหรับราคาทองของไทยยังถูกแรงกดดันจากการแข็งตัวของค่าเงินบาทนะครับจึงทำให้ ค่า ราคาทองคำนะครับปรับตัวลดลงมาอันนี้ก็เป็นความเห็นจากทางนักวิเคราะห์นะครับ ส่วนข่าวสารนะครับ ของ บริษัทจดทะเบียนที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของนกแอร์นะครับเรื่องของนกแอร์นะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางนกแอร์ก็แจ้งว่านะครับ บริษัทสามารถระดม เงินทุนจากการขายหุ้นเพิ่มทุนได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาทนะครับหลังจากที่ได้เสนอขายหุ้นเพิ่มทุนจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้นให้กับผู้ถือให้กับผู้ถือหุ้นเดิมนะครับในอัตราส่วน หนึ่ง หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ในราคาหุ้นละ สองจุดสี่ศูนย์ บาท อย่างไรก็ตามสามารถขายหุ้นเพิ่มทุน ได้ แค่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านหุ้นนะครับและยังเหลือหุ้นที่ยังไม่สามารถจำหน่ายได้อีก หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ หุ้นก็เนื่องจากนะครับการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนครั้งนี้ครับทางการบินไทยซึ่งเป็นผู้ทุนใหญ่อันดับหนึ่งของทางนกแอร์นะครับสัดส่วน สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนตามสิทธิ์นะครับก็การบินไทยก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเพิ่มทุนก็ทำให้หุ้นที่เพิ่มขึ้นมา หกร้อยยี่สิบห้า ล้านหุ้นนะครับที่หวังจะขายให้ผู้ถือหุ้นเดิมหนึ่งหุ้นเดิมต่อหนึ่งหุ้นใหม่นะครับก็ขายได้แค่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านหุ้นยังเหลืออีก หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านหุ้นอย่างไรก็ตามก็ได้เงินไปเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งพั พันสองร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ล้านบาท อันนี้ก็คงจะทำให้สภาพคล่องของนกแอร์ดีขึ้นนะครับและปัญหาต่างๆก็คงจะคลี่คลายลงนะครับคลี่คลายลงอ่า อันนี้เดี๋ยวเราไปดู อีกอันหนึ่งข่าวที่เมื่อวานนี้ได้มีการ นะครับแจ้งต่อตลาดทรัพย์ก็คือของกลุ่มธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับก็มีการเปิดโครงการจิน เวลบีอิงเคาน์ตี้นะครับเป็นเมืองแนวคิดใหม่เพื่อผู้เกษียณ นะครับอายุจะได้การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็มีข่าวว่าธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับสยายปีกผุดเมืองแนวคิดใหม่ จินเวลบีอิงเคาน์ตี้นะครับโครงการที่พักอาศัยพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกด้านไลฟ์สไตล์และบริการนะครับด้านสุขภาพครบวงจรแห่งแรกของเมืองไทยภายใต้แนวความคิดเมืองแนวคิดใหม่เพื่อวัยเกษียณนะครับท่ามกลางธรรมชาติบนทำเลทองริมถนนพหลโยธินรังสิตนะครับโดยใช้งบประมาณราว สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อพัฒนาโครงการในเฟสแรกนะครับในเฟสแรกนี่นะครับก็คุณหมอบุญวนาสินนะครับประธานกรรมการก็บอกว่า เป็นการพัฒนาเพื่อที่จะทำให้ ตลาดของผู้ เกษียณอายุเนี่ยซึ่งประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับก็เลยต้องการที่จะจับคนกลุ่มนี้เบื้องต้นเนี่ยใช้งบลงทุนประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งภายในจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนนะครับเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้ที่มีกำลังซื้อนะครับผม เดี๋ยวล่าสุดนะครับเราไปดูดัชนีหุ้นกันนิดนึงครับตอนนี้ตลาดก็ยังสามารถยืนอยู่ที่แดนบวกได้นะครับ ก็ยังยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับบวกไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ จุดนะครับหรือคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับเอาละครับวันนี้ ก็ฝนก็บางแห่งนะครับก็ยังตกต่อเนื่องยังไงก็ใช้รถใช้ถนนก็ด้วยความระมัดระวังส่วนช่วงต่อไปเดี๋ยวพบกับพี่ม่อนทางวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับก็สำหรับผู้ที่เดินทางนะครับก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ